นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่ะวิภาพรแนะนำตัวจ้ะ
สวัสดีเราชื่อวิ
แผ่นยังไม่มาเลยอีสิงเองรีบ เฮ้ยเป็นไรอ่ะแผ่นสะดุดเหรอ
เดี๋ยวครูจะประกาศคะแนนผลการสอบครั้งที่แล้วที่สอบกันนะ โอเค เลขที่หนึ่ง สิบ เลขที่สอง สิบ เลขที่สาม สิบ เลขที่สี่ก็สิบจ้ะ เลขที่ห้า เก้า เลขที่หก เก้า เลขที่เจ็ด แปด เลขที่แปด แปดนะจ๊ะ เท่าเลขที่เลย
น้อยจังอะ
เลขที่เก้า เจ็ด เลขที่สิบ เจ็ด สิบเอ็ด สิบสองไปไหนจ๊ะ
ไม่มาค่ะ
สิบสาม สิบสี่ เลขหนึ่ง สิบห้า เลขศูนย์ลูก อ่ะ ก็น่าจะพอรู้ๆกันแล้วนะว่าการนั่งของทุกคนเรียงตามคะแนน ไม่ว่าจะเป็นคะแนนการทำข้อสอบ การทำกิจกรรม หรือว่าความเร็วในการรับประทานอาหาร
สวัสดีวิภาพร ถ้าไม่เข้าใจเรื่องอะไรอะถามเราได้เลยนะ
ขอบคุณนะ อืม นักเรียน วันนี้ครูมีหนังสือแจกให้ทุกคน ทุกคนก็ต้องสรุปข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ลงในหนังสือส่งท้ายคาบ เก็บสิบคะแนนนะ อ่ะ หัวหน้าห้องออกมาแจกให้เพื่อนจ้ะ มันตัวอะไรอ่ะ
นี่เธอมองเห็นฉันด้วยเหรอ เบาๆอันที่จริงอ่ะ เราคุยกันผ่านกระแสจิตก็ได้นะ
จริงเหรอ
เบาๆหน่อยดี นี่เธอกำลังเรียนอยู่นะ ที่จริงเธอก็หัวไวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยากจะเห็นก็เห็นได้หรอกนะ ฉันให้เห็นเฉพาะคนที่ได้คะแนนที่โหลเท่านั้นแหละ ไม่ใช่หรอก แต่ว่ายังไม่เคยมีใครถามถามฉันแบบนี้เลยอ่ะ ฉันก็ไม่เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ฉันเหรอ ฉันไม่มีชื่ออะ ฉันก็แค่ ล่องลอยไปวันๆแล้วก็ให้คนที่ได้คะแนนที่โหลเห็นอะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าความทรงจำได้ที่ฉันจำได้ก็คือ ฉันเห็นเด็กที่โหลอะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเธอถึงเห็นน่ะ เธอเป็นคนแรกเลยที่มองเห็นฉัน รู้แล้วว่าฉันชื่ออะไรดี ชื่อที่โหลไง เพราะว่าฉันน่ะเกิดมาจากที่โหล อืม ชื่อที่โหลไง เทวดา ฉันไม่ใช่เทวดาหรอก เทวดาต้องมีประโยชน์สิ ฉันไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย แค่บินไปบินมาไปวันๆอืม ใช่ เป็นคนที่โหลนี่แหละดีแล้ว เออ นี่ฉันก็ตอบคำถามเธอมาตั้งเยอะแล้วอ่ะ เธอต้องตอบคำถามฉันบ้างนะ ว่าทำไมถึงเป็นคนเดียวที่พูดคุยแล้วก็มองเห็นฉันได้อ่ะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยเพื่อนๆหมดเวลาแล้วเก็บหนังสือแล้วไปเรียนต่อคาบต่อไปได้แล้วล่ะ
นี่เธอถึงขั้นต้องแกล้งกินข้าวช้าเลยเหรอ
ก็เราอยากให้เธอมาหา วิภาพร เธอนี่กินข้าวช้าจังนะ เคี้ยวเอื้องเหรอ
แล้วที่เธอไม่เจ็บใจบ้างเหรอ
ความจริงแล้วอ่ะเราก็รู้สึกนะ แต่ว่าเราอ่ะ เห็นเธอแล้วมีความสุขมาก
มีความสุขเหรอ แล้วพ่อแม่เธอไม่ว่าเหรอ ถ้าเธอคะแนนลดลงอ่ะ
พ่อเราอ่ะเสร็จแล้ว
แล้วแม่อ่ะ
แม่เราอ่ะไม่ต้องการให้เราไปชนะใครหรอก
ผิดปกติแน่ๆอ่ะไม่มีพ่อแม่ที่ไหนเขาพูดกันแบบนั้นหรอก
ช่างเถอะช่างเถอะเอาเป็นว่าเราอ่ะอยากเป็นเพื่อนกับเธอ
อยากเป็นเพื่อนกับเรา ทำไมเธอต้องอยากเป็นเพื่อนกับเราด้วยอ่ะ
อย่ามัวแต่ใจลอยดิรีบเอาตังค์ไปเก็บเร็ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ย มึงอย่าทำโอยเดินยังไงไม่ดูเลยวะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ แกน่ะมันที่โหลปะ กินข้าวก็ช้า น่าสมเพชวะ
ขอโทษนะ ขอทางหน่อย
เฮ้ย คิดว่าแค่นี้ให้อภัยเหรอ
แค่เดินชนเองอะทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย
ไม่ต้องพูดมาก จะไปไหนก็ไปเลยไปที่โหล
นี่มันยายที่โหลกับยายกาด ดูเหมาะสมกันดีนะ
ไปเถอะไม่ค่อยสนุกเลย มาระดาไปกันเถอะ
อย่าไปสนใจกับคำพูดคนนั้นเลย เธอเก่งในสายตาเราเสมอ ไปเรียนกันเถอะ
นี่คุณที่โหลเราว่าสาธิดาเธอเป็นคนดีมากเลยนะ
เธอเป็นคนดีคนหนึ่งเลยอ่ะ
แล้วทำไมเธอต้องมาเป็นเด็กหลังห้องแล้วถูกล้อว่าเป็นที่โหลด้วยอ่ะ
เราว่านะ เธอเป็นคนดีคนหนึ่งเลยแต่ว่าดูเหมือนเธอจะเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ
งั้นเราอ่ะจะเป็นคนช่วยเธอเอง เดี๋ยวก่อนสาธิดา เรามีเรื่องจะถามเกี่ยวกับโจทย์เลขหน่อยอะ
ข้อไหนอะ
มีลูกอมสิบเอ็ดเม็ดแบ่งให้สิบคนคนละเท่าๆกันจะเหลือลูกอมกี่เม็ด
ก็ต้องเหลือหนึ่งเม็ดดิ
ลองตั้งหารให้ดูหน่อยดิ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ที่แท้ตัวข้างล่างก็คือเศษใช่ปะ
อะไรเนี่ย นี่แค่โจทย์ป สามเองนะยังทำไม่ได้กันอีกเหรอ แกสองคนนี่สมควรอยู่ด้วยกันเนาะ
พวกน่าสมเพช
เอ้ยเฮ้ยเอาคืนมา ไอ้อันธพาลเอาของคืนมาอันธพาลมาไม่ให้อันธพาลไม่ให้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 อันธพาลอันธพาลอันธพาล
ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ
วิภาพร
มีอะไรเหรอสาธิดา
แกทำแบบนั้นเพื่ออะไรอ่ะ
ทำอะไรเหรอ
ก็ที่แกทำเป็นไม่ได้ไง แกวิ่งเร็วกว่าระดาอีก แถมเรื่องเลขก็อีก แกทำได้อ่ะ แต่แกตั้งใจจะสอบเหรอใช่ปะ
นั่นมันเป็นเรื่องบังเอิญ
เรื่องบังเอิญอะไรกันอ่ะ อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย
เราไม่ได้ดูถูกใครนะ
ไหนจะเรื่องสอบได้ที่โหล่อีกอ่ะ ไหนจะเรื่องแกล้งทำอะไรไม่ได้อีกอ่ะ แกไม่ให้เราดูเหมือนคนโง่อ่ะ แกทำให้การสอบของคนในห้องอ่ะคลาดเคลื่อนไปหมด ทำแบบนี้มีความสุขมากเหรอ
เราจะบอกเหตุผลก็ได้นะ ว่าทำไมเราต้องสอบให้ได้ที่โหล่ แต่แกอะอาจจะไม่เชื่อเราก็ได้นะ
เฮ้ย แล้วเราจะได้เห็นมันปะ
เอาแบบนี้สิ งั้นพรุ่งนี้แกอะสอบให้ได้ที่โหล่นะ
นักเรียนหยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่น เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบครูจะสอบเก็บคะแนนแล้วนะ
ที่โหล scene สิบสอง take สี่ roll หนึ่ง action
เอาละเหลืออยู่แค่หนึ่งนาที
เธอคือวิภาพรใช่เปล่า
ใช่ มีอะไรเหรอ
ได้ยินมาว่าเธอวิ่งเร็วกว่าระดาอีกเหรอ เมื่อวานสองคนนั้นน่ะเห็นมากระตาเลย จริงไหม จริง
เออคือคือว่าเรา
บอกมาเถอะวิภาพร
เออ ก็ได้ งั้นเราจะบอกความจริงทั้งหมดให้ฟังเอง ขึ้นห้องไปคุยกันเถอะ
ไหนลองเล่ามาสิ
ฟังดีๆนะ คือในห้องเราอ่ะ มีเทวดาอยู่ เขาชื่อคุณที่โหล เราอ่ะสามารถพูดผ่านทางกระแสจิตได้
เธอพูดอะไรของเธออะ
ถ้าเรื่องที่เล่ามาเป็นความจริง ลองพิสูจน์ให้ดูหน่อยสิ
งั้นพวกเธอก็ไปนั่งตรงนี้สิ เดี๋ยวเราอ่ะจะเดินไปหลังห้อง และให้พวกเธออ่ะชี้อะไรก็ได้ ถ้าเราทายถูก พวกเธอต้องเชื่อเรานะ
งั้นเอาคำนี้นะ เราชี้แล้วทายดิ
มะม่วงสุกลูกหนึ่งตกจากต้น
มะม่วงสุกลูกหนึ่งตกจากต้น
แล้วอันเนี้ย
แรงสู่ศูนย์กลาง
แรงสู่ศูนย์กลาง
เธอทำได้ยังไงอ่ะ
ก็คุณที่โหลบอกไง
แล้วทำยังไงอ่ะพวกเราถึงจะเห็น
ถ้ามีความเชื่อ แล้วได้ที่โหลก็คงจะเห็นเอง
แน่นอนฉันจะทำให้ได้ที่โหล
เออ งั้นพวกเราทำคะแนนให้ได้เท่ากัน หรือง่ายๆก็ศูนย์ไง
ฮะ ศูนย์คะแนน พวกนี้เนี่ยนะ กล้าทำให้ได้ศูนย์คะแนนจริงเหรอ
พวกเธอจะทำได้เหรอ
ฉันทำแน่ๆครั้งหนึ่งอ่ะเราอ่ะเคยลืมเขียนชื่อในข้อสอบก็เท่ากับว่าคะแนนเราได้ศูนย์
มีลูกไม้นี้เหรอเนี่ย
สอบ
คุณพระ เฮ้ยทำข้อสอบได้ปะ
ทำได้อย่างกับผีเลย
เฮ้ย คุณที่โหลนี่ว่า
อุ๊ย คุณนี่ หล่อจริงด้วย ต่างกับที่คิดไว้เยอะเลยนึกว่าสวย ต่างมาก
คุณที่เราขอจับหน่อยสิ ตัวโคตรอ้วนเลยอะดูดิ มีไขมันด้วย
อุ้ยแขนใหญ่จัง อุ้ยคอ ปิยวัฒน์อินห้างว่า
ใช่ใช่แล้วล่ะแล้วปิยวัฒน์อ่ะจะทำได้คะแนนเท่าไหร่หรอคุณที่รอ
สิบคะแนน
ของตัวหัว ไป
นี่พวกเธอทำอะไรกันอ่ะ
เพราะเรามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรอก แต่ถ้าได้ฟังแล้วต้องชอบแน่ เพราะว่าการจะได้เป็นที่โหลต้องค่อยเป็นค่อยไป
มันเกี่ยวกับการได้ที่โหลยังไงล่ะ
ฟังนะปิยวัฒน์ในห้องของเราอ่ะมีคนที่โหลอยู่ เขาจะปรากฏตัวให้เราเห็นก็ต่อเมื่อเราสอบได้ที่โหล แล้วก็คุยกันผ่านกระแสจิตได้ด้วยนะ
ใช่ใช่มันสนุกมากเลยนะ มีคนที่โหลเป็นเพื่อนด้วย
มาเป็นที่โหลด้วยกันเถอะ
พวกเธอเล่าเรื่องบ้าบออะไรกัน ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเรียนอย่างไม่ยอมแพ้ใครมาตลอดเพื่อให้ได้คะแนนดี ยังไงก็ไม่ฟังเรื่องของพวกเธอหรอก พวกที่โหล
สยามเหรอ มีอะไรกินปะ
มีสิบอนชอนไหม
เฮ้ย นี่นี่พรุ่งนี้เป็นวันกีฬาสีแล้วนะ
นั่นสิ แล้ววิ่งผ่านห้องเราต้องแข่งกับห้องอะไรเหรอ
ได้ยินว่าน่าจะเป็นห้องเก้านะ
เฮ้ย เราแกล้งแพ้กันไหมเพื่อจะได้เป็นที่โหลไง
แกล้งแพ้กันปะ
ก็ดีเหมือนกัน ก็คุณที่โหลเราจะได้อยู่กับคุณที่โหลไปนาน
แน่ใจจริงๆเหรอว่าพวกเราจะจงใจแกล้งแพ้อะถ้าพวกห้องเก้ารู้อะจะยังดีใจกันอยู่ปะ
แต่ว่าจะยังไงก็ตามเรื่องนี้ก็ต้องมีคนแพ้คนชนะอยู่ดี
หรือว่าพวกเราไม่ต้องดีใจก็ได้ใช่ไหม
ไม่ดิ ถ้าเราชนะก็ต้องดีใจดิ ถ้าเราทำกันเต็มที่นะ เราคิดว่าพวกเราก็ชนะ นี่คนที่พยายามที่สุดอ่ะไม่ใช่แค่ห้องเก้าหรอกนะ
แล้วคุณที่โหลล่ะ คิดว่ายังไง
เราก็วิ่งให้เต็มที่เลยดิ
ห้องเจ็ดพร้อม สามสี่ห้องเจ็ดสู้สู้ห้องเจ็ดสู้ตายห้องเจ็ดตายตายสู้ตายสู้สู้
เข้าที่ระวัง
ดีใจจังเลยจุดเด่นของลูกคือการทำงานร่วมกันเป็นทีมและพยายามกันอย่างสุดความสามารถ แม่ภูมิใจมากที่ลูกได้อยู่ในห้องนี้
หนูเองก็ดีใจค่ะ แต่แม่คะ หนูคิดว่าหนูไม่ได้พยายามเพื่อที่จะทำให้ได้ที่หนึ่งหรอกค่ะ
หมายความว่าไงจ๊ะ
เพราะพวกเราแค่ทำกันให้เต็มที่ ห้องอื่นก็เหมือนกัน
เป็นไงบ้าง
เฮ้คุณที่โหล
คุณที่โหลไม่อยู่แล้วล่ะ
พวกเธอเห็นคุณที่โหลบ้างไหมอะ
ไม่นะตั้งแต่ตอนแข่งเสร็จก็ไม่เห็นกันอีกเลย
ว่าแล้วเชียว
หมายความว่าไงอะ
ก็หลังจากที่เกิดเรื่องมันเกิดขึ้นตอนแข่งวิ่ง
ร้องไห้ทำไมล่ะปิยาวัฒน์
เพราะเราทำให้ไม่ได้ที่หนึ่ง ทุกคนพยายามวิ่งกันอย่างเต็มที่แล้ว
ไม่หรอกทุกคนก็พยายามอย่างเต็มที่เธอเองก็พยายามจนหกล้มเลยนี่
แต่ฉันไม่ผิดหรอกทุกคน
ไม่หรอกเดี๋ยวเธอทุกคนก็ได้ที่หนึ่ง
จริงเหรอ
จริงสิแต่ว่าอย่าเพิ่งไปบอกใครนะเก็บไว้เป็นความลับก่อน
ทำไมล่ะ
ถ้ารู้ก่อนก็หมดสนุกสิ ถ้าจะพูดถึงความสนุกอะที่ผ่านมาฉันมีความสุขแล้วก็สนุกมากเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย
ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวฉันไปเชียร์เพื่อนๆก่อนนะ
นั่นแหละ หลังจากที่ฉันหกล้มลงไปแล้วร้องไห้นะ คนที่โหลก็มาหาฉัน แล้วคนที่โหลก็บินจากไป ฉันรู้สึกมาตลอดเลยว่ามันดูแปลกๆ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่
สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูประจำชั้นของพวกเธอได้ย้ายไปบรรจุที่อื่นแล้ว แล้วเดี๋ยวในคาบโฮมรูมวันนี้คุณครูประจำชั้นของพวกเธอคนใหม่จะมารอสักครู่นะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูเป็นครูประจำชั้นคนใหม่ที่จะมาแทนครูคนเก่าของนักเรียนนะคะ ครูขอใส่ไว้หน่อยละกัน มองหน้าพวกเธอไม่ค่อยชัดเลย เฮ้ย นี่มัน
นี่มัน